เอาน้ำมนต์ให้วันนั้นสวดเลยไหมบอกว่าอะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่บ้านเขา
ไม่ใช่บ้านเขาบ้านอะไรไม่มี บ้านอะไรก็ไม่มี
ว้า
เอาพูดเองพูดเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ พูดมั่วซั่วอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้สุดยอดน้อง อ๋อคุณนึกว่าสาวพม่านี่อ๋อไม่ใช่ โอ้ยเก่ง
တစ်ခေါက်ကြာ
ไม่เข้าใจพี่แม่บอกไม่เข้าใจ
นี่ลงพ่อนี่ยเข้ามาလေအိစီတံပတ်စီတံတုံချံတိတ်ပံမကပဟိ တတိ
อะไรต้องแช่วะ
พม่าเหมือนกันยังไม่เข้าใจพี่เลยพี่
ตัดเลยเลย
คนละจังหวัด ประเทศเดียวกันแต่คนละจังหวัดก็เหมือนเราอะ
อ๋อ
อ๋อ
เห็นไหมว่าภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้เขาก็พูดไม่เหมือนกันไง พี่เมฆเขาเป็นคนภาคใต้เขา
แม่เดียวกัน
ไอเลเป็นคนภาคเหนืออย่างเงี้ยอยู่แต่อยู่ประเทศเดียวกันเข้าใจเปล่า
แล้วอะไรตุ้งแช่บนหัวเบนเมื่อกี้วะ
เออ ลงน้ำมนต์ให้เบส
ตุ้งแช่
แค่พี่เดียวกับพี่ไหนนะพี่ไหนก็ไม่เข้าใจ
เอาอยู่ประเทศอยู่จังหวัดเดียวกันพี่นายไม่เข้าใจงั้นก็ได้เรื่องเขาแล้วแหละ
แล้วมันผิดที่พี่เมย์หรือผิดที่พี่นายวะงง
เดี๋ยวพี่นาย
มาแล้วมีคนรอเยอะ
ไม่อยู่
บอกก่อนนะว่าตอนนี้ก็ติดจองไป
10 กว่าแล้วมั้ย20
20แล้ว
อุ้ยเหลืออีก20 ลูก
เหลืออีก นิดเดียว
ไม่ถึง20ละ
ไม่ถึงเหลือ
อุ้ยโคลัมเบียจ้า
โคลัมเบีย
สวยๆสาดๆเลย
แต่ว่านี่เป็นหมวกนะ
มาลุงอะไรจุ้งแช่เสร็จแล้วก็เดินไปเลยอุ้ยแชมเปี้ยนไปแท็กเจ้ก่อนเอ้าโทรศัพท์อีกเครื่องนึงไม่มีว่ะ
เอาเร็วๆนะเร็วๆนะ เจ๊เอาเสาอบดอกไม้แล้ว
ไม่เผื่อเจ้จะเอาอีกเครื่องนึง
อุ้ยเบนแชมเปี้ยนตัวนี้เหมือนของเบนเลยไงใช่ไหมรุ่นเดียวกันเลยเนาะ
สีขาวที่บ้านใช่
อุ้ยดูแขนแถบดิ
ตัวเดียวกันเนี่ย
อ้าวมีคนรับแล้ว
อ้าว
กราบขอบคุณมากคุณพี่จ๋าขอให้ขายดิบขายดีนะจ๊ะ
ไวมาก
ฉันบอกแล้วเห็นไหมว่าคนรอเยอะอุ้ยดูดิ
ความเร็วแสง
ดูป้ายแท็กดิแท็กความใหม่ยังอยู่เลย
โคลัมเบียครับผม
โคลัมเบียเราอุ้ยไนกี้สวย อะไรถืออะ
โอ้
ไนกี้หล่อๆเลยอุ้ยไซส์ฉัน
ดูข้างหน้าแล้วดูข้างหลังนี
โอ้โหใหญ่โตหมดละทึก
่ ให้สิทธิ์คนที่โอนก่อนนะเพราะว่าของเหลือแค่10กว่าลูกละ
โอ้ผ้าบางเลยนะ
ไม่ถึง 20แล้วเนาะ
โคลัมเบียใหม่ๆเลยตอนนี้
โคลัมเบียสวยๆเลยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะพี่อาจจะมีบ้างว่าเล็กน้อยครับ
อุ้ยโคลัมเบียเว้ย
ความสะอาดกันเองโอ้โห เสื้อแบบเสื้ออเมริกา
เนี่ยโค
โคลัมเบียแล้ว โคโยตี้ไม่ใช่
ใครจะสั่งรีบเลยนะ
ซิปสวมรวมกันชายหญิงใส่ได้ขายได้ตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยพี่
ออกทุกไซส์นะเล็กใหญ่
อุ้ ย ยังหล่อเลยครับ
โอ
โอ้โห้
ย
แขนมีป่ะ
แชมป์
นี่นะ หล่อๆเลยครับผมแชมเปี้ยน
เก็ตน่ารักน่ารัก ไหนมาอีกแล้วไหน
ไนค์
ลิ้นแดง ข้างหลัง
นี่ไงเคี้ยวมา
โอ้ปักด้านหลังเขากินมา
ไม่ไอเบนปากแดงหรือเปล่า
เจ แก๊ปครับผม
แจ๊บ เบนบอกเอาอะไรมาปากแดงแม่งหลับก่อนตลอด
เดี๋ยวปวดท้องเดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวปวด ตัวเดี๋ยวปวดขาเดี๋ยวปวด
ตายไปซะ มีเมียใหม่เถอะเบนเลยสงสารว่ะ
ปวด
หนุนป่ะเบส
ไปเบน มึงปวดอีกแล้ว
มึงป่วยก็เหรอ
ป่วยบ่อยอ่ะ
ป่วยทุกวันเลยวะ
เจ้าโคมาอีกแล้วเจ้าโค
โค รัมเบเลียอีกแล้วซ่า
บอกว่าสวยไว้ก่อน
พี่โก้อยากดูไม่เข้ามาเลยเนี่ย
สะกิดเด
โทรศัพท์ชาร์จแบต
ตัวนี้สวย ตัวนี้เข้าปะ
อะไรอะไรลูก อะไร เอี้ยง
เรียกร้องความสนใจ
นี่สวย
ฝากหนวดสั่นเลยแต่ไม่เคยได้หรอก เมื่อไหร่จะเอาแจ็คเก็ตแบรนด์ล้วนเข้ามาแพงอ่ะคุณพี่ 17,000 18,000เลยอ่ะ
Pre-order ได้นะ
Pre-order <laughs> แต่โอนมัดจำให้ก่อน
ไนกี้
ไนกี้ค่ะ
สวย
17,000 18,000แต่ว่าเปิดมาคำว่าแบรนด์ล้วนอ่ะไม่ใช่ว่าจะต้องใหม่กริบทุกตัวนะคุณพี่เดี๋ยวต้องแจ้งก่อน
เป็นแบรนด์แต่บางตัวก็บอบช้ำ
แบรนด์ตัวเล็ก อาจจะแบรนด์ตัวเล็กแบรนด์ตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยสภาพผ้าก็เหมือนเดิมนะคะเกรสเนี่ยเห็นไหม้
บอบช้ำ อุ้ย โอ โห เกสแบบตะโกนมาก
เกตไม่ใช่เกตธรรมดานะเกต
ดูดิ ซิปใหญ่โตมโหระทึกไปไหน แพงนะแบรนด์เนี้ย
เพราะว่าเหมือนลูกค้าเคยเอาไปเปิดแล้วแล้วเขาบอกว่ามันไม่คุ้มเพราะว่าบางตัวมันออกช้ำเยอะ ไม่เตือนเลยเห็นไหมล่ะ พี่แค่รู้แล้วทำยังไงถึงเตือนรู้ป่ะต้องเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าเข้ามากดไลค์กันบ่อยๆแล้วมันจะเตือน
ถึก
เข้ามามีปฏิสัมพันธ์
อุ้ย
กับเพจกับเพจกับเพจ
อ๋อกับเพจกับเพจ
บ่อยๆ
จะไม่ได้ไลฟ์แล้วนะคะพาลมไปส้มพลาดเลยหูเห็นไหมพี่เสนีก็พลาด
มีส่วนร่วม คุณพี่เหลือไม่ถึง20ลูกแล้วสั่งเลยนะ
พี่กินร้อนพี่เฉวงก็พลาด พี่เฉวงก็พลาดพี่เสนีก็พลาด
โอ้ จริงคือวันนี้ลง
30 กว่า
ห้า
35ลูกตอนนี้จองไปแล้วประมาณ10เกือบ20อ่ะ เกือบ20แล้วพี่
ก็เหลือ10 กว่า
ใช่ คือถ้าหมดพี่ก็ต้องรอไปอีก
ตู้หน้า
เกือบ20 วันเลยไหมหรือ
<laughs> ใช่
15 วันอย่างต่ำเนาะ
เออ
ถ้าใครที่ขี้เกียจรอนานรีบสั่งนะ
ใช่ค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยแหละมันไม่เตือนอย่างเงี้ยแหละก็ไหลไปงั้นแหละพี่ไอ้ลูกนี้มันแตก
กระสอบแจกก็เลยเปิด
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่รอคนรอเยอะมากก็แบบถือโอกาสไลฟ์นะคะ เผื่อบางคนจะได้มาเห็นแล้วก็รีบสั่งกันเนาะ ป้ายส้มนี่ในตำนาน forever ค่ะตอนนี้ในตำนานก็คือขายมานานแล้วจริงๆประมาณ4 ปี 4 ปีเข้าปีที่5อุ้ยขายพอเกะกาปีส้มอ่ะเนาะ หรือเอามาก่อนด้วยนะ เข้าปีที่5แล้วนะป้ายส้มอ่ะถึงกล้าพูดว่าป้ายในตำนานนะคะนอติก้าโคตรหล่อเลยตัวนี้
แต่ลูกค้า รอกันตลอดเลยนะทั้งที่ของมาแบบเดือนละ2 ครั้งนะเนี่ยเนาะ
ใช่
ลูกค้าก็แบบ รอกันตลอด ไม่พอขายอะพี่เอาง่ายๆตอนเนี้ย
เพราะว่าบางเจ้าก็5 ลูก 10 ลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ติดจองแล้วจ้ะ
เนี่ยหล่อๆมินิมอลเห็นไหม ถ้าเรา คุณพี่ภูริพรก็บอกพลาดเลยเห็นไหม
ก็บอกแล้วว่าคนรอเยอะเนี่ยถึงได้เปิดรีวิว่เนี่ยแหละ
ใช ลูกค้าจะได้เห็นกันนะคะ จ้ะจ้ะไม่พรุ่งนี้กล้องคานได้เลยพี่เฉวง
เหวงบอกก่อนนะหมดก่อนนะไม่รู้เลย
โอ้หมดเร็วนะพี่เฉวงคนรอเยอะอุ้ยสวยจังเลยอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
multicolor เหรอ
multicolor ใช่ใช่
นี่ลูกค้าบอกมาปกติเราเรียกว่าวินเทจ
เออ
ง่ายดีพี่ เมื่อเช้าเนี่ย
ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยพี่ขายได้ตลอดทั้งปีเลยเนาะ
บอ กเป็นว่าดู multicolor เป็นงง เป็นบอกว่าพูดคำว่าสีสีก็จบโอเค
สีสีอย่างนี้เหรอ
สีสีอย่าไปพูดว่า multicolor เยอะพูดไม่เข้าใจ
โอ้โหตัวนี้หล่อนะ
อะไรอะ ราคาเดิมจริงๆของขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะไม่กล้าขึ้นลูกค้าเลย เห็นใจกัน โอ้ยพุงป่องแล้วเนี่ยช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยแล้วก็กินอย่างเดียวโอ้โหมาอีกแล้ว มึง กลับมาอีกแล้ว
ไฟเบอร์ต้องเข้าไหม ไฟเบอร์เดี๋ยวเธอนี่รสแอปเปิ้ล
เฮ้ย อาจต้องไฟเบอร์แหละไม่ได้มาทำงานนะ
ไฟเบอร์รสแอปเปิ้ล
น่าจะธาตุอ่อน
น้องโคอีกแล้ว
ปกติก็ ทุกวันอยู่แล้ว
โคลัมเบีย
กินไฟเบอร์ไป
ว่าขอตังค์ซื้อไฟเบอร์หน่อยได้ไหม290 บาท
ไฟแช็กแล้วก็
อ้วนกินไฟเบอร์ไหม น้องออฟเล่าให้ฟังอ่ะ
โอ้โหตัวเขาผอมขนาดนี้
วันนั้นไปบ้านน้องออฟเล่าให้ฟังบอกว่ากินไฟเบอร์
เอ้ยอย่าพูดออกสื่อ
กินไฟเบอร์เพื่อนมิ้ง
เพื่อนหมี เดี๋ยวค่อยเล่าตลก
นี่แค่หมด สวยว่ะตัวนี้ดูดิ
H&M หล่อๆเลยคร
หรือว่า คือัเคล็ดลับนี้วะที่น้องออฟผอม
บ ไม่ใช่หรอก
LL Bean
น้องออมก็ไม่กินอีกเลย LL Bean หล่อๆเลยครับ ใครที่รออยู่รีบได้ก็ต้องรีบนะคะคุณพี่จ๋า เอากางเกง อันนั้นมาเปิดสักลูกนึง
ขาสั้นที่บอกมาเหรอ
อะไร
ขาสั้นมาเหรอ
ขาสั้นอะไร
จะลองเกงอะไรพิงค์นะตัวนี้
กางเกงวอร์มไงเธอ 20 กว่าลูก
อ๋อ นึกว่ากางเกงขาสั้น
คนก็รอเยอะอยู่นะ
อืม
ราคา 3,200 คุณพี่ราคาเดิม ไนกี้ครับอุ้ยตัวนี้หล่อจังเลยอ่ะ ข้างหลังมีป่ะ
ข้างหลังนี่ข้างหลัง
นี่เห็นไหมหล่อๆเลยไม่ได้รีบคุณพี่แค่นี้ก็ไม่ค่อยว่างนะคะ นั่งคุย <laughs> ใช่เลยนะใช้งานเยอะนะนั่งคุย
น้องหอยอุ้ยตัวนี้หล่อวะ
นั่ งเมา มอยหอยสัง อ่ะเหนียว
เดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนป่ะ
อ่ะเดี๋ยวรีบวางแล้วก็เดี๋ยวรีบแคปกันนะคุณพี่วันนี้อาจจะไม่ได้เรียงแบรนด์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไป
เปิดอีกงานไง
คลิป เอากางเกงวอร์มมาเลยไปไหน สวัสดีค่ะ เอาอย่างอ่ะ
เอาโอลีเหรอพี่
เอาโฮลีใช่ไหมลองดูนะ โฮลี อยู่ไหนอ่ะ ฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้ เอาฝั่งโน้นไป
แฟนมาเปล่าวันนี้แฟนไม่มาเหรอ
ไปโซ่มาวางเลยเธอ
อยู่รถ
อ๋อ
เอาตัวใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวถอยกล้องก่อน ส่งพรุ่งนี้จ้าโอนวันนี้ส่งพรุ่งนี้ทุกรายการนะคะ นี่อะไรเนี่ย เนี่ย
โคลัมเบียหมดเลย
อยู่ไหนอ่ะปลา
ไม่มีมีที่คอ เบนนะ วางตรงนั้น รีบนะ ขึ้นถึงบนสุดคอเลย
อุ้ยก็หลายตัวอยู่นะสาว
อ่ะเธอเอาไป ข้างล่างสุดเลย
นี่อย่างเนี้ย อ่ะเบนฝั่งนี้ อู้แชมป์2ตัวเหรอค่าส่งเริ่มต้นประมาณ200 บาทคุณพี่แล้วแต่จังหวัดนะคะ อุ้ยไอตัวแชมป์มันอยู่ข้างหลังมาดู สวยเลยเนาะตัวเนี้ย หล่อเลยคุณพี่ มันมีอะไรวะโลโก้ใหญ่ๆเมื่อกี้
เกส
ไนกี้เหรอไนกี้โลโก้ใหญ่ๆอยู่ไหน
ไม่มี
จำผิด โลโก้อยู่ไหน นี่มองไม่เห็นอะเธอ ป้าย
ว่า
ไม่ต้องพูดเยอะ รีวิวส่งฟรีคุณพี่
ใครได้อะ
นี่แหละนี่คนนี้แหละ แคปนะคะ แคปหน้าจอแล้วทักหาแอดมินนะคะ นี่แบรนด์ก็คร่าวๆประมาณนี้ใครสนใจแคปหน้าจอเสื้อผ้าร่มป้ายส้มรีบสั่งนะคะคนรอเยอะนะมาเร็วหมดเร็วนะจ๊ะ